เปิดด้วยเสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ดัง พุ่งผ่านกล้องแบบเร็วๆ ในปี สองพันยี่สิบหก เฮลิคอปเตอร์เบาใช้งานทั่วไป AW หนึ่งร้อยเก้า LUH จากอิตาลีกำลังสร้างกระแสความสนใจในประเทศไทยอย่างมาก ด้วยสมรรถนะระดับสูงดีไซน์ทันสมัยและราคาที่คุ้มค่าเหมาะกับทั้งภารกิจทางทหารและพลเรือน ถ้าอยากรู้ว่าเจ้าเครื่องบินปีกหมุนรุ่นนี้มีดีอะไรบ้าง ทำไมไทยถึงเลือกใช้และราคาจริงในปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่เท่าไหร่ ห้ามพลาดวิดีโอนี้เด็ดขาด ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoCarcrafted ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักยานพาหนะสุดล้ำ ทั้งทางบกน้ำและอากาศที่คุณอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน ขึ้นเสียงดนตรีจังหวะเร็ว อ หนึ่งร้อยเก้า LUH หรือ AgustaWestland หนึ่งร้อยเก้า Light Utility Helicopter เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเบาแบบหลายภารกิจ จากบริษัท Leonardo ประเทศอิตาลีจุดเด่นของมันคือความคล่องตัวสูง ใช้งานง่ายบินเร็ว และบำรุงรักษาง่ายซึ่งเหมาะสมกับภารกิจในประเทศไทยอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นงานลาดตระเวนลำเลียงทางยุทธวิธี หรือแม้แต่การอพยพผู้ประสบภัย อ หนึ่งร้อยเก้า LUH มีน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามพัน กิโลกรัมใช้เครื่องยนต์ สอง เครื่องยนต์รุ่น Pratt and Whitney Canada พี ดับเบิลยู สองศูนย์หก สี่ ซึ่งให้กำลังรวมสูงสุดราว หนึ่งพันยี่สิบ แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะบินไกลสุดประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรในหนึ่งถังน้ำมัน ความน่าสนใจของ AW หนึ่งร้อยเก้า LUH อีกประการคือภายในที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่าย ระหว่างภารกิจทางทหารเช่นการบรรทุกทหารหรือภารกิจช่วยเหลือฉุกเฉินเช่นการลำเลียงผู้บาดเจ็บโดยในเวอร์ชันไทยนั้นถูกคาดว่าจะติดตั้งระบบสื่อสารแบบดิจิทัลล่าสุด พร้อมทั้งระบบ จี พี เอส ขั้นสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยบินอัตโนมัติ และระบบตอบโต้ภัยคุกคามเบื้องต้น ภายนอกของตัวเครื่องมีลักษณะเพรียวลม ใช้วัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงต่อการกระแทกจากสภาพภูมิประเทศของไทย เช่นภูเขาป่าหรือพื้นที่ห่างไกล จากรายงานที่ได้รับมาในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยมีแผนสั่งซื้อ AW หนึ่งร้อยเก้า LUH เข้าประจำการเพิ่มอีกจำนวน หกถึงสิบ ลำ โดยกระทรวงกลาโหมให้เหตุผลว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีต้นทุนการใช้งานต่ำกว่ารุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน แต่ยังให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเฮลิคอปเตอร์ระดับกลาง ในด้านราคานั้น หลายคนคงอยากรู้ว่า AW หนึ่งร้อยเก้า LUH หนึ่ง ลำมีราคาเท่าไหร่ ข้อมูลจากแหล่งข่าวในอุตสาหกรรมอากาศยานระบุว่า ราคาต่อหน่วยของ AW หนึ่งร้อยเก้า LUH ในปี สองพันยี่สิบหก สำหรับเวอร์ชันทางทหารพร้อมติดตั้งระบบต่างๆ ครบถ้วน จะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ ถึง สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงมาก หากเทียบกับศักยภาพที่เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มอบให้ แม้จะมีราคาที่ค่อนข้างประหยัดกว่าเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง แต่ AW หนึ่งร้อยเก้า LUH ก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณ ระบบอัตโนมัติช่วยนักบินแบบสี่แกน และระบบช่วยตรวจจับภัยคุกคามจากพื้นดินหรืออากาศได้อย่างรวดเร็ว ในประเทศไทย AW หนึ่งร้อยเก้า LUH ถูกใช้งานโดยกองทัพบกไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนและภูเขาเช่นจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนและเชียงราย ซึ่งต้องการเฮลิคอปเตอร์ที่บินได้ในพื้นที่ทุรกันดาร บินขึ้นลงในพื้นที่จำกัดและสามารถตอบสนองเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ทันที อ หนึ่งร้อยเก้า ยังมีรุ่นที่ปอรับใช้ในภารกิจของตำรวจ หน่วยกู้ภัยและแม้แต่หน่วยพิเศษในภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย เรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบ All in One ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์ ในแง่ของเทคโนโลยีการบิน Leonardo ใส่ระบบ Blade De-icing และระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ทำให้ AW หนึ่งร้อยเก้า บินนิ่งขึ้นแม้ในสภาพอากาศแปรปรวน นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ประเทศไทยเลือกใช้ในภารกิจสำคัญ เช่นคุ้มกันบุคคลสำคัญหรือภารกิจทางยุทธศาสตร์ แม้จะมีคู่แข่งจากฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซียอย่าง ยู เอช เจ็ดสิบสอง เอ หรือ เอ็ม ไอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่หลายฝ่ายมองว่า AW หนึ่งร้อยเก้า LUH ให้ความยืดหยุ่นและความทันสมัยที่มากกว่าเหมาะกับงบประมาณไทยและสภาพภูมิประเทศในประเทศมากกว่า หลายคนอาจสงสัยว่าในอนาคตไทยจะสั่งเพิ่มอีกหรือไม่ ข้อมูลเบื้องต้นในปี สองพันยี่สิบหก ชี้ว่ากองทัพบกกำลังพิจารณาเพิ่มงบประมาณปี สองพันยี่สิบเจ็ด สำหรับการจัดซื้อเพิ่มเติม หากผลการใช้งานในชุดแรกเป็นที่น่าพอใจ ท้ายที่สุด AW หนึ่งร้อยเก้า LUH ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์รุ่นเบา ที่ตอบโจทย์ไทยได้ดีที่สุดในยุคนี้ ทั้งด้านราคาสมรรถนะและความยืดหยุ่นในการใช้งาน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง AutoCarcrafted เพื่อไม่พลาดยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า